ต้องบอกว่าแค่สร้างตัวละครนี่ก็สนุกแล้วนะครับ ก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลายในเกมนี้นะครับ คือการสร้างตัวละครนั่นเองนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ เราสามารถสแกนนะฮะใบหน้าจาก มือถือเราได้เลยนะครับ มาดูกันว่า ใบหน้าเรานะครับ จะ เป็นยังไงนะครับ เลือกรูปภาพเลยนะ โอเคนะครับ มาลองดูนะครับ นี่ มาสแกนดูกันเลยนะครับ ตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับทุกคนนะฮะตัวนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาของเรานะครับ มาดูว่าหน้าตาเราหลังจากสแกนนะครับ จะออกมาเป็นยังไงครับ นี่ เป็นไง เฮ้ย <laughs> ตาโตเชียนะครับ เรามาลองเลือก ทรงภาพทรงผมไหม เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ใบหน้าแล้วทั้งตัวทั้งตัว เฮ้ย นะ ทรงผมเดี๋ยวเราก็ไปเลือกทรงผมหน่อย เลือกทรงผมได้ไหมนี่ไงทรงผมนะครับ มา ทำเลือกทรงผมหน่อยนี่ <laughs> ตลกมากเลยอะ อ๋อ เฮ้ยนี่เข้าท่าอยู่เข้าท่าอยู่ เฮ้ยทรงนี้ดี เฮ้ยทรงนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนเอาทรงนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ว่าเราคร่าวๆนะฮะในการสร้างตัวละคร ซึ่งตัวละครจะมีอยู่ 5-6 สายเลยนะครับ แล้วก็จะมี ทั้งเพศหญิงเพศชายด้วยนะ เราก็เลือกได้เลยนะครับ ผมข้ามมาแล้วนะครับสำหรับ อะไรนะ สำหรับ อาชีพต่างๆนะครับ ยังไงก็ลองมาดู ก็แล้วกันนะครับ โอ้โห ชุดแต่ละชุดนะ มันมีเยอะมากเลยอะ่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเลือกไปแล้วมันจะได้ ใช้ไอตัวพวกนี้เลยหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องเลือกเยอะแล้วกันนะครับ ให้ทุกท่านมาลองเรียก <laughs> ลองเลือกใช้กันดูนะครับผม นี่ไง ยังไงสุดหล่อ <laughs> นะ เนี่ยมุ้งมิ้งก็มีนะครับ น่อ ยังไง เอาเรื่องอยู่ เฮ้ยหน้าตาเราเป็นอย่างนี้ก็ดีสินะครับ ประมาณนี้นะครับ มาเรามาใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อกันหน่อยนะครับ อ้าว ไม่มีใส่ชื่อเหรอ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันไอ้นี่วะ ผมกดข้ามไปเหรอ ชื่อผมอะ ความจริงมันต้องมีใส่ชื่อนะ ข้ามข้ามข้าม อย่ามัวแต่ลำอยู่ ข้ามไปก่อนนะครับปึ๊บ
绝情文章他们都写好了，就差你了。
เอา กดเปิดนะ นี่ไง ใส่ชื่อตรงนี้นะครับ มีชื่อตัวละครแล้วก็ชื่อเล่นนะครับ เรามาลองใส่ดูนะ ชื่อตัวละครเอาเป็น ชื่อลูกชายแล้วกันนะครับ นี่ พชรพลนะฮะ ส่วนชื่อเล่นนะครับ ยูโรนะ ยูโรนะครับ นี่ยูโรพชรพลนะ ยืนยันไปเลยนะครับ
拿好行李，早
<laughs> สร้างตัวเองแล้วก็ใส่ชื่อลูกชายครับ
走。
ประมาณนี้นะครับ
时间
เดี๋ยวกดข้ามเลยตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะมี auto นะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามฉาก cutscene เหล่านี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคฮะมาถึงตรงนี้นะครับ โหมดบังคับก็จะมี2โหมดให้เราเลือกนะครับ คือโหมดแบบเรียบง่ายแล้วก็คลาสสิกนี่นะฮะ เรียบง่ายประมาณนี้ คลาสสิกก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เราเลือกเอาเป็นโหมดเรียบง่ายก็แล้วกันนะครับ โอเค กดยืนยันไปนะครับ เนี่ยผู้เล่นนะฮะ ออนไลน์เต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่เรานะครับ พชรพลนะ นี่นะครับ ยูโรพชรพลนะ ผู้เล่นก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เราก็กดไปที่ quest นะครับ มันก็จะวิ่ง auto นั่นเองนะฮะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ไปเลย กดไป quest อย่างเดียวนะครับ ปึ้ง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  ผลักตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้คือคุยใช่ไหมเนี่ย ชึบยืนยัน โอเคครับ กดข้ามไปนะครับ ก็จะได้รับของรางวัลนะครับ ได้รับของรางวัลนะ ไปต่อไปต่อไปต่อ นี่ครับ skip ได้นะครับสำหรับ quest นะครับ โอเค แต่ดูรายละเอียด โอ้ ได้นกมาเหรอ นี่ยานพาหนะเหรอ ได้ยานพาหนะแล้วเหรอ กำลังบิน กำลังบินนะครับ โอเค ไป กด skip เลยนะครับ รับนะครับ นี่ มา warp มานี่ เฮ้ย เลเวล10แล้วเหรอ เกินนะฮะ <laughs> แป๊บเดียวเลยครับ ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ ฝึกครับกดข้ามอย่างเดียวผมนะ ไปครับ นี่ครับ ขี่นกหงร่อนไป ยืนยันสคริปต์อย่างเดียวนะฮะ ยืนยันนะครับ มา กราฟิกนี่แน่นอนครับอลังการมากนะครับ สวยนะฮะจนเครื่องแทบจะระเบิดเลยทีเดียวนะครับ โอเค ได้ตัวละครเหรอหรือยังไงนี่ เราไม่ได้อ่านอะไรเลยนะครับเรากดข้ามอย่างเดียวเลยนะครับ ไป ต่อครับ เรามาดูที่ตัวละครเราหน่อยดิ เอ้าเดี๋ยวนะตัวละครเราอยู่ไหนวะ ดูตรงไหนตัวละครอ่ะไม่เป็นไรกดที่ quest ก่อน ชืบ โผล่มานี่ละ สนทนาธรรมนะครับ นี่ครับ เฮ้ยหน้าตา
啊，
<laughs> มันใช่อยู่นะ
师兄，你醒了。
<laughs> มันใช่เราอยู่นะ
我刚才看见师兄师姐他们都跟着师傅去了桥边的自在。
เร่งความเร็วเร่งความเร็วเร่งความเร็วนะครับ โอเคไปต่อ นี่ครับก็จะวิ่งไปเองอย่างนี้นะครับ auto auto นะ นี่ครับกราฟิกโอ้โหอลังการจริงครับสวยมากเลยนะฮะ นี่ครับ โอเคนะครับข้ามได้นะครับ ดูต่อครับไป ประมาณนี้นะฮะเกม มี auto ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ กดข้าม skip ไปเลยนะครับ นี่ โอเคนะครับ เป็นไรอีกอะ เป็นไรอีกอะพ่อ ปรึกษาเสีย รับปรึกษาอะไร
师弟，你怎么样了？
เย็นสบาย
头壳还疼吗？
อ๋อนี่อ๋ออันนี้คือติดตั้ง อุปกรณ์เหรอ ชึบ เปิดคอมโบ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ติดตั้งอุปกรณ์ก่อน นี่โอเคนะครับสวมใส่นะ นี่อะไร ผู้ช่วยอัจฉริยะนะครับอ๋อกดออกไปก่อนนะไปลุยต่อครับ สนทนาธรรมต่อนะครับนี่ไป ข้ามไปเลย ยูโรพุชรพลนะ โอเค ไปต่อครับ ขอบคุณแม่นางมากเลย นะโอเคไปครับ เหมือนอยู่นะเหมือนลูกชายอยู่นะ <laughs> ข้าม cutscene เลยนะครับ นี่ เรือใบสู่ความสำเร็จนะครับคือเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าสู่บุปผา พลับปึ๊บนะครับพระปิตภาพอ๋อเขาให้เลือกเหรอ เลือกหน่อยแล้วกันอย่างแรกนะครับ ภารกิจสำเร็จนะครับไป ไม่รู้อะไรนะครับ ลุยต่อครับ ข้ามไปเลย นี่ครับ ผู้ชมพล โอเคนะ อะไรนักหนาเนี่ย วิ่งไป คุยซะเยอะนะยังไม่เห็นฉากตัวการต่อสู้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไป ดูฉากการต่อสู้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับฉากนี้น่าจะเป็นการต่อสู้แล้วนะครับหลังจากที่เรานะฮะดำเนินการ มาถึงจุดนี้นะครับการต่อสู้นะครับจะมีขบวนท่านะทุกคน ขบวนท่าให้เราฝึกฝนด้วยนะครับ มันจะมีสอนอยู่นะครับมันจะมี ตารางการกดขึ้นมาข้างบนนะครับ ตอนที่เราตีอ่ะ จะมีขบวนท่านะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะ เราฟันไปธรรมดาเลยนะครับ เฮ้ยทำไมไปไวจังอะ สักครู่หนึ่งนะครับ ฉาก cutscene มันเยอะมากเลยทุกคน ฟันลอยตูมตูมนี่ครับนี่ครับจู่โจมจู่โจมจู่โจม ตายยัง อันนี้จะเป็น auto บ้างเนี่ยนะครับเรากดฟันไปเรื่อยนะครับ auto skill ให้เรานะครับ หลังจากที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะ กดล็อกเป้านะ นี่ครับ skill ก็จะ auto ให้เราแบบนี้เลยนะครับนี่ ซัดเข้าไปนัวเนียแบบนี้เลยนะ เอาเรื่อย <laughs> เรียบร้อยไหม โอ้ย พลังไฟเหรอ ปวดหัวมาก โดนอะไรเข้าไปอ่ะ ตั้งสติตั้งสติ <laughs> ประชนพลกับชื่อจีเดี๋ยวไม่เข้ากันเลย นี่ครับโอ้ย อะไรอ่ะ ซัดต่อ น้ำแข็งน้ำแช่เย็นอะไรวะ น้ำบวกน้ำแข็งนะครับ เหมือนไอ้นี่เลย อร่อยอ่ะ ดาบพายุทะลุฟ้าไม่แพ้ เราวิ่งไปจุดอันนี้ นะไปไหนละ อ๋อมานี่เหรอโอเค ช่วยรักษาเพื่อนโอเค อันนี้ถ่ายพลัง <laughs> อ่ะน่าจะโอเคแล้วนะใช่ไหม ต่อ อ่ะมาอีกยัง โอ้เนื้อเรื่องมันแบบเข้มข้นมากทุกคนมันต้องเสพอะ ถ้าไม่เสพก็จะ ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เนี่ยถ้าเราอ่านเป็นภาษาให้อ่านนะครับถ้าเราอ่านก็อ่านได้นะครับไม่อ่านก็ไม่เป็นไร อะไรกันไปกระเด็นไปกันนะ <laughs> ตูม นี่ครับ เหมือนความทรงจำเลยอ่ะมันเป็นสีเทาๆ ก็จะเล่าให้เราฟังครับ ไม่รู้อ่ะไม่ได้อ่านนะครับ อ่ะไปต่อ ก็มันจะเหมือนออโต้กึ่งๆอ่ะกึ่งๆออโต้นะครับ มันมีกดบ้างกดเองบ้างนะครับแล้วก็วิ่งออโต้บ้างนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เสียดายไม่ได้อัดบันทึกตอนที่มันมีกระบวนท่าให้เรากดครับ มันจะมีกระบวนท่าให้เรากดอยู่นะมันจะมี ขั้นตอนการกดขึ้นมาตรงกลางจอนะครับเนี่ยขึ้นมาตรงไอ้ที่คำว่าผจญภัยเนี่ยนะครับ ขึ้นมาให้เรากด ตามลำดับนะครับมันก็จะเป็นขบวนท่าที่ สุดยอด การต่อสู้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวข้ามคัตซีนก่อน